มะเขือนะคะมะเขือยาวที่เราเอาไปอบเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าก็มีลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็เอาเปลือกตรงนี้เขาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าไม่เอาออกแบบแบบนี้นะคะเคี้ยวไม่ค่อยได้ค่ะถ้าเอาออกก็อร่อยค่ะ แล้วก็จะลอกตรงนี้ออกกันนะคะแล้วก็เอาเปลือกตรงนี้ออกค่ะ ออกได้เท่าไหร่ก็ ประมาณนั้น <laughs> ค่อยๆออกนะคะทุกคน แบบนี้ค่ะทุกคน เอาวางลงแล้วก็เลาะออกเลาะออก เดี๋ยวขออนุญาตแกะออกก่อนนะคะ แกะออกเป็นแบบนี้นะคะเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าแล้วก็ทำการโขลกค่ะทุกคน ทำการโขลกมะเขือของเรา ตำค่ะ อ่าแล้วก็ผงนัวนิดนึงใส่ลงไป อ่า อ่าแล้วก็ น้ำปลาร้าค่ะทุกคนขาดไม่ได้น้ำปลาร้าลงไป อ่านิดนึงก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเมล็ดของฟักทองนะคะแล้วเอาไปผึ่งให้แห้งแล้วนำมาคั่วให้ หอมเหมือนงาคั่วนะคะแล้วนำมาบดค่ะทุกคนค่ะลองทำดูนะคะอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็ เมล็ดของฟักทอง มีโปรตีนมีวิตามิน ดีมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ มีสารอาหารอ่าสรุปคือมีสารอาหารอ่าที่ดีต่อร่างกายค่ะเพราะว่าเป็นเมล็ดพันธุ์พืชค่ะ แล้วก็ใส่เมล็ดงาลงไปอีกเพิ่มเติมค่ะทุกคนค่ะ ใส่พริกป่นลงไป ของเราพริกสดเราไม่ได้เตรียมนะคะเราก็จะเป็นอ่าพริกป่นค่ะ ใส่พริกป่นลงไป ค่ะพริกไม่ค่อยเผ็ดนะคะ อ่าเผื่อเพื่อนๆเห็นอ่าคิดว่าจะเผ็ดจนเกินไปพริกไม่ค่อยเผ็ด เพราะว่าเป็นพริกของเกาหลีที่ อ่า เหมือนพริกแกงค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ใส่หอมลงไปค่ะ ทำการ เขย่า <laughs> ทำการเขย่าค่ะโคก อืม อ่าแล้วเราจะใส่ทูน่าลงไปด้วยนะคะ ปลาทูน่ากระป๋อง เนี่ยค่ะก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ใส่ทูน่าลงไป อร่อยมากๆค่ะทุกคนค่ะ คนไหนชอบสไตล์แบบนี้ลองทำทานดูนะคะ อ่า ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็ทำการโขลก กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยร้อนๆเข้ากันมากๆค่ะพรุ่งนี้สงสัยต้อง นึ่งข้าวเหนียวแล้วค่ะ ค่ะ สีสันได้รสชาติได้อร่อยค่ะ อืม คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ สีสันก็ประมาณนี้นะคะ มีทั้งมะเขือยาวเผาแล้วก็ อ่า ทูน่ากระป๋องนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ